เออหุยสวยมาก ยังมี
หนึ่งสองสาม
อันนี้ช่องเก็บของเรา เล็กๆแต่ก็จุได้เยอะเหมือนกัน มีถุงนอนเครื่องใช้ไฟฟ้า
มาก
มีม่าน
มุ้ง
มีมุ้ง อันนี้คือของที่เราจะไปแจกเด็ก ก็จะมีทั้งของเด็กของคนโต จะมีตั้งแต่ชุดผ้าห่มนวมใหม่ๆเลย เพื่อนบอกยังไม่ได้ใช้ นี้เราจะเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ คืนแรกก็คงต้องไปพักที่จังหวัดกำแพงเพชรก่อน เพราะว่ากว่าจะไปถึงก็มืด แล้วอีกวันรุ่งขึ้น พรุ่งนี้เราก็จะเดินทางสู่จังหวัดเชียงราย พร้อมของที่จะนำไปแจกเด็กๆด้วย เราได้ลูกอมทุเรียนมาแล้วสองถุงใหญ่ๆสำหรับเรากำลังจะขึ้นไปดอยช้างกันนะคะ สวย บ๊ายบาย อากาศเย็นมาก
It's been three days since I've seen you,
นั่นก็วิว ดีมีแขกด้วย
and I just can't forget, girl, gets worse.
เราไปน้ำ
I spend all night trying to feel good,
มีจุด เช็คอินหลายที่
trying to forget about you.
สวย
I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not allowed. 'Cause if I hurt you, then we'll go down. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free.
เจ้าของ ที่โปรดทราบขออนุญาตใช้พื้นที่นะคะ
I wanna believe in you, believe in you.
ตามหาเจ้าของไม่เจอ
Oh, I just gotta know,
ก็ขอ อนุญาตทางนี้แล้วกัน ตอกสมอ
เดี๋ยวค่อยตอบแต่ลงมานั่ง
จ้ะ
ได้ฮะ
เออหุ้ยสวยมาก สวยมาก เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน สวยมาก สวยมาก นั่งที่เลย
เย็นนี่
นี่
เริ่มเย็นนะอาบน้ำไม่ได้ไอ้เธอเนี่ย
นี่ตู้กับข้าวเรา อะไรจ๊ะ
อาบเลยน้ำสามาจากตราดด้วยเสียดายน้ำ
สงสัยจะอาบน้ำ อาบน้ำได้ไหมเนี่ย
มันมีคนขนน้ำมาจากจังหวัดตราดจำนวนหกสิบลิตร ขนมาแล้วไม่อาบมันจะเสียเที่ยวเปล่าๆ แล้วจัดให้เราวันนี้
ของของสะสม
ว้า ของสะสมไวน์พิเศษ
อืม
ลองจิบนะ แล้วเดี๋ยวดูเราจะเป็นไงบ้าง โอ้
แกงจิ้งหรีด
ร้อนท้องเลย ไวน์แดง
แกงจิ้งหรีด
เหมาะกับเนื้อ เหมาะกับเนื้อ นั่นคือ <laughs> จิ้งหรีดค่ะ ไวน์นี้เหมาะกับจิ้งหรีดมาก คู่กันมาก เอาไว้ใครมีโอกาสลองชิม ไวน์ราคาหลักเท่าไหร่เขาไม่บอก แต่จิ้งหรีดเราถุงนี้ห้าสิบบาท อือหือ สุดยอด เยี่ยมเยี่ยม
Okay. Okay.
ใช่ไหมเอา
Yeah.
อ่า
สี่ถังจบ
อ่าครับ นะเอามาเปลี่ยนนี่ได้ด้วย
แล้วลงทุนไปแล้วอ่ะ ต้ม
เกาเหลาเนื้อ
เกาเหลาเนื้อ
ซื้อจาก
โกสัมพี
โกสัมพี
ค่ะ
อร่อย
เขาบอกว่าเจ้าเด็ดเจ้าดังอร่อยมาก
อืมอืม
ดังระดับประเทศนะจ๊ะ
อันนี้เป็นอะไรนะ
เนื้อลวกจิ้มค่ะ
เนื้อลวกจิ้ม
ลิ้น
เออมีลิ้นกับเนื้อ
อืม
ลิ้นวัว
มีบัก
เนื้อน่องลายเออ
จิ้งหรีด
หมึกจิ้งหรีดตัวใหญ่มากหมึก
มีหมึก
มันก็อร่อย
หมึกจากตราด มีสำรวจ
มี
มีมันเผา
ทะเลมาบนเขา
มีไวน์
ไว้ไว้
แล้วก็กินกับจิ้งหรีด อร่อยมาก
ข้างหลังป่ากล้วยไหมฝั่งไทยป่ากล้วยฝั่งนี้เป็นพม่าเดินมา หมาแม่งก็ฉลาด เห่าแต่พม่าคนไทยไม่เห่า มันโคตรเก่งหมา เขาก็โจมละแต่เหมือนเมียเขาจะฉลาด
ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ สิบสี่องศา
พลังชอบ
อากาศเย็นมาก
หญ้าเทียมลงทุนสูงเนาะไม่เหมือนหญ้าจริง
แต่ก็ต้องรดน้ำ
นี่ ก็ต้องมีก่อไฟผิงไฟ
อ่า ว้า หนาวมาก
หนาวมาก เย็นมาก
ใส่คิดมันจะหนาวไหน
<laughs>
โถถัง
อุตส่าห์เอาน้ำมาอาบ ไม่มีใครแตะน้ำเลย
บัวพร้อม
<laughs> เอเซสซอรี่พร้อม
ออกไปถ่ายรูปฝักบัวในห้องน้ำสิไปไปกับพี่อ๋อป่ะ ฝักบัวสีผู้สีส้มอ่ะ
โซ่
ออกไปถ่ายทิ้งไป
ไม่เอาอายเขา
ฝักบัวพร้อม
อายเขา
ตรงนั้นใช้ได้ไหม
พี่อะหนาวไหม
กำลังดี ถ้าไม่กินเบียร์นะ
เดี๋ยวเถอะบ้านนี้
พอกินเบียร์ปุ๊บจะ
อันนี้เขามี เต็นท์ห้องน้ำมาใหม่ มีเต็นท์หลังคามาใหม่
ครับนี่ ทรมาน
ทริปแรกเขาใช้ที่บ้าน ทริปนี้เป็นทริปที่สองของเขา
เอากินเหล้าว่ะ กินเหล้าอ่ะ
กินเหล้ากับในก่อไฟอีกเลย
บาลันดีชั้นยอด
เออก็ได้ไปเห็นหน้าเธอ
แกทำอะไร แกทำอะไร แกขี้เหรอ แล้วแกใช้ถุงอะไร แกน่าเกลียด แกหนาวหรือแกขี้ แกเอาให้ดี
เอายัง
เอา
ขี่แล้วนะ
เอาดิ
เอายัง
เอา เอา
พอยัง
พอแล้ว
ชาลิตันอันได้นั่นอัน หอมหอมหอม กินกาแฟป่ะ
นี่ไงกาแฟ
แก้วมา
ก็หมูขนมปังอยู่ไหน
อืม
เมื่อวานที่ซื้อขนมปังอยู่ตรงไหนหนอ
ก็เมียว่าเมียเอาไฟไปในกล่องไง เห็นไหม
เห็น
ไม่ก็ต้องไปตั้งอยู่บนเสาไฟเลย
ฮะ
เพราะมันจะให้เลยเสาไฟไปให้เป็นข้างคา
เดี๋ยวเราไปชมทะเลหมอกกัน นี่ตรงนี้ได้อยู่ ตรงนี้ได้อยู่ ไม่เห็น ตรงนี้ได้อยู่นะ ยังมีพระจันทร์อยู่เลย สวย ข้างเราก็เริ่มมีหมอกขึ้นแล้ว ตรงนี้ที่ผ่านเรามา จอดรถนอน เนี่ย เริ่มขึ้นน้อยๆแล้ว เดี๋ยวฝั่งเราก็จะมีหมอกแล้ว ตั้งเวลายัง ใช้รีโมทเหรอ น้ำชาไปสองช้อนแล้วก็ไอ้ชาลิปตัน
คนพิ้ง
หนู เอา เย็ด
เราจุดล้างล้างหมด
เท่ากัน โอ้ย อุ้ยอุ้ย
หนาวดิ
โอ้ย ขนาดล้างหน้าแป๊บเดียวนี่นะ
รู้สึกหมูมีประโยชน์จริง
ทำไมหยุดมา
ถ้าหยุดกันมึงก็ไม่ให้หยุดเพราะจะหยุด
ขั้นกลาง
ก็ปิดปิดติดเลย
ไข่กระทะ ข้าวผัดกุนเชียง สับปะรด
อ่าได้อยู่
วิวหลักล้าน ไม่มีหมอกตรงนี้เสียดาย ไปมีฝั่งนู้น ตอนนี้เรามาที่ดอยช้างคาเฟ่ ที่กว้างขวางมาก จะมีที่ผลิตกาแฟ เดี๋ยวเรา
บอกว่าห้ามเล่น
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
นู้นมัน
วันนี้ร่มรื่นมาก มีน้ำตก
เออ ป่ายนี่ก็ทำสวยดีเธอ
ดอยช้างอะเนาะ
อืม
อ่า เป็นโลโก้ของเขาเลยไง สวย ร่มรื่น เย็นสบาย ดูวิว น้ำใสแจ๋วเลย
จะเย็นตูด
<laughs>
โอ้ยเย็นตูด เป็นหินไง โอ้ยเย็นมากเลย
นี่ใบอะไรอ่ะ ใบที่เขาเอามุงหลังคาบ้านป่ะ
ไม่รู้เลย
ขโมยอย่าไปนั่งใกล้ของกันนะ มีปลาอะไรมั่ง มีปลาหางนกยูง
ปลาสอด
หรือเปล่า นี่ไง
ปลาสอด
ปลาอะไร
เขาเรียกปลาสอด
ปลาสอดไม่ใช่หางนกยูงเหรอ
ปลาสอด
อืม
ปลาสอด โอ้ยตรงนี้สวย นี่เป็นม้า
ใช่
เป็นม้า
ดอยช้าง อืม
ด้วยพระบาลปกเกล้าโอ้โห
พระราชการที่เก้าไง
อืม
สวยอ่ะ อันนั้นเก่าแก่เลยอ่ะ
อืม ใช่ ข้างในก็เหมือนกับเป็นที่ทำกาแฟทำอะไรก็เธอ
เหรอ
เนี่ยข้างใน
อืม อ๋อ อันนี้มีเครื่องชงกาแฟ ข้างในมองไม่ค่อยชัดเพราะว่ากระจกมัน มีกระจกบังอยู่มันสะท้อน
เนี่ยต้องมาถ่ายตรงเนี้ยตรงนี้จะเห็นมันจะย้อนแสง
อืม อันนี้ด้านใน เครื่องทำกาแฟเต็มเลย
โอ้แต่เป็นอย่างนี้เลย
ตอนนี้เราจะไปบ้านดอยล้านเพื่อ เอาของไปแจกเด็กๆ นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านชาวเขา มันต้องอย่างนี้แจกของอะ แต่มันไม่ได้เป็นเหวเหมือนที่เราไปที่น่าน ไม่ได้เป็นเหวสูงนะ ที่น่านชันมาก ต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์สโลว์ขึ้นไปตอนที่ เอาใช้รถจี๊ปไป เนี่ยเม็ดกาแฟเห็นไหมข้างทางก็ยังมีอยู่เต็มเลย มีประตูโรงเรียน
นู่น
เข้าไปเลย เย้ย มีเด็กพักเที่ยงไหมเนี่ย สิบเอ็ดโมง จะจอดจะท่าที่จอด เย้ เย้ สามารถจะเป็นเด็กแถวนี้มั้ง เดี๋ยวก็ต้องไปหาคุณครูก่อน
จอดสนามกีฬาเลยมั้ย
เออจากนี้แหละเลี้ยวขวาไปเลย เราถึงโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวเราไปประสานกับคุณครูก่อน เสื้อผ้าของใช้เราก็มีเยอะ น่าจะเด็กใส่กันได้หลายอย่างกันอยู่นะ โอเค ถึงแล้ว สวัสดีค่ะ สมเด็จพระเทพมาครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าสามเก้า ครั้งที่สองวันที่สี่กุมภาพันธ์ สองห้าสี่เจ็ด ครั้งที่สาม สองห้าห้าสอง ไปค่ะ
บ้านอยู่ไหนลูก
อยู่ตรงนี้ป่ะ
ไม่ครับ
อยู่ไหนข้างล่างนู่นเลยเหรอ แล้วแล้วที่บ้านทำจุดกลางเต็นท์ป่ะ
ไม่
ไม่ทำ
ปลูกกาแฟก็หรู
ที่บ้านปลูกกาแฟป่ะ แล้วเอากาแฟมาให้กินมั้งป่ะ เออ วันนี้มีขนมมาแจก ขอคนละยี่สิบบาท มีป่ะ
ไม่มีครับผมมีแต่สิบห้าบาท
อ้าว มีสิบห้าบาทก็ได้ลดให้
มีแค่ห้าบาท
อ้าวห้าบาทก็ได้ลดให้
เดี๋ยวเรามีมาบอก
เออ อ้าว เตรียมตังค์ไว้เลย วันนี้มีเสื้อผ้า มีเสื้อกันหนาว มีชุดนักเรียน เออ มีขนม มีน้องป่ะ มีน้องป่ะ
มีครับ
เออ มี
ต้องอาศัยอะไรให้มันดูดีหน่อยไหม
มีเสื้อผ้ามาแจกน้องด้วย
มันเป็นถุงดำ
อันนี้คือโรงเรียนที่เรามาแจกของให้นะคะ เด็กประมาณเจ็ดสิบคน แล้วก็มีคุณครูประมาณเก้าคน ไปโรงเรียนตชด แล้วเราก็จะเอาของมาแจกที่นี่หมดเลย ทั้งของเสื้อผ้าเด็กของคนโต ให้เขาไปแจกพี่แจกน้องก็ได้ หรือว่าให้พ่อแม่เขาก็ได้ เดี๋ยวเราจะเริ่มวางของแล้ว
ไอ้นั่นน่ะ
ไม่กดนั่นแหละ
เออถ้าไม่เป็นไงก็แจกเด็ก
จะได้เห็นหน้ากันทุกคน
เออนั่งเหมือนอาตงนั่งอย่างเงี้ย
เออ
มือแล้วเอาของวางไว้ที่พื้นไหมหรือ จะได้เห็น
เออ
อ่า อ่าเด็กจับไปด้วยลูกอ่าจับไว้นะ
อันเนี้ย จะเป็น
เอาแบ่งกันถือไม่เห็นเนาะ
มันจะเป็นของฝากจากจันทบุรี
อันนี้ก็คุณครูคุณครู
เออ
โอ้โหก็เรียนเรียนเรียน ไม่ใช่เอาของบ้านนะถึงจะแบ่งกันนะ บ้านนะ อ่าหมดยัง อ่าอันนี้ถือทีนี้ วางนั้นก็ได้ลูก มายัง
เออ
คนไหนเป็นโควิดยกมือขึ้น
<laughs> ไม่มีใครยกมือเลยแสดงไม่มีใครเป็น เออ
มาอยู่ตรงนี้
พอแล้วมั้งได้ยัง
หนักไหมลูก
เออ เออ
หนักไหมลูกหนักก็ตั้ง โอ้อยากนั่งอยากถืออยากถือ
เออ
ห้ามเอากลับบ้านคนเดียวนะ
อ่า
คุณครูเชิญเลยค่ะ เอาเด็กเด็กมาแล้ว ทันเถอะลูกทันมาเลย
หนึ่งสองสาม
โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราเดินทางต่อ
บ๊ายบายลูก
เหรอ
พูดกันหรอกินลูกอมไม่ได้แล้ว
อ่า
<laughs> เออ
ไปแล้ว เด็กไปกินข้าวก่อน
ครับ
มาเที่ยวค่ะ คือปกติปกติถ้า อนุบาลนี่ก็จะเอาของไปแจก อนุบาลเมืองสอนเนี่ยเชียงใหม่ ของน้อง
เที่ยวเรื่อยๆแล้วครับเนาะ
ใช่ก็คือมาสั่งรถได้
การเรียนอะไรบ้างไหมคะ
ส่วนมากจะขาดเป็นสีมากกว่า อ๋อ เป็นสีอะไรอะคะ
สีไม้สี
อ๋อ